ตกลงคุณครูว่าไง
หลายวันแล้วเนาะ วันนี้ พี่พี่มีไอ้ เสื้อผ้ามา แจกให้นะ
ลุงได้ไหม
เอานะ
ลุงได้ไหม
ลุง
ลุงได้ไหม
ลุงขนกลับเลย ถ้าเรียกลุงไหม
เรียกพี่อย่างเดียวใช่ไหม
ให้เรียกพี่อย่างเดียวนะครับ ถ้าลุง ถ้าลุงขนกลับเลย นะวันนี้พี่มา
เอาลงมาเลยเพื่อน
เสื้อผ้ามามามา
จากที่ไม่ใช่ลงมาเลยเพื่อนหมดแล้วมั้งหมดแล้วโอเค
ให้นะ หมดแล้วอ่า
พวกนี้ขึ้นไป
ผมว่าไปแจกแจกเพื่อนๆกันนะครับ ครับผมนะครับเนาะ เอาแล้วทำไมทำไมต้องเป็นตรงนี้ ทำไม ไม่มีอะไรต้องพูด ใจถึงก็ตามมา
เราเดินทางมาจากปายนะคะ ก็มาแวะนี่เลยทานก๋วยเตี๋ยว หลักสิบวิวหลักล้าน ที่บ้านจ่าโบ้ ร้านอาหารจ่าโบ้ นี่เลยค่ะ ชม พอดีเราออกมาสายก็เลย อากาศประมาณ ร้อนหน่อย สิบโมงแล้วแหละ ก็เลยนั่ง ตากแดดทานก๋วยเตี๋ยวกัน กินเสร็จเราก็มาต่อด้วย ถ้ำป่า เดินไปให้อาหาร ปลา เขาบอกว่ามีปลาเยอะเราก็เข้าไปชมกัน ปลาเยอะจริงๆค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะอยู่ กันในซอก ที่แบบว่าเขาเรียกว่าถ้ำ ถ้ำปลานะคะ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เต็มไปหมดเลย ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองแวะมาเที่ยวกันดูนะคะ ผ่าน ทางนี้ถ้ามาจากทางปายก็คือถึงก่อนทางเข้าหมู่บ้าน รักไทยหรือปางอุ๋ง ตอนนี้เราก็ ให้อาหารปลากัน เดินชมกัน
อุ้ยนี่ ปลา
ปลาเยอะมากค่ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อยู่ปากถ้ำเลย เขาเรียกว่าถ้ำปลานะคะเนี่ย
อากาศก็ร่มรื่น
เดินไปดูข้างใน เดินไปดูในถ้ำก่อน
เราเดิน ไปกันต่อตรงซอก ตรงที่เป็นซอกที่เขาเรียกว่าถ้ำปลานะคะ เป็นซอกเล็กๆ แต่น่าจะมี แบบ
ตรงนู้นมันเยอะมาก
ซอกหลืบเข้าไปใต้
อืม
หินใต้เขาเข้าไปอีก
ปลา
ไม่แน่ใจสันนิษฐาน
พ่ออาหารนะ
ดูเสร็จแล้วก็ไปไหว้ เอ่อพระฤาษี ที่เขาบูชากันไว้ เดี๋ยวเราดูปลาเสร็จเราก็จะ เตรียมตัว เดินทางไปต่อที่ หมู่บ้านรักไทย ตอนนี้เรา
มันน่าจะเป็นโพรงใหญ่อยู่เนาะเข้าไปข้างใน
มาแวะดูปลาให้อาหารปลาก่อน ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวเสร็จจะ
ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า อย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายอย่างเธอ คนที่ไม่มีน้ำใจ